ท่านด้วยนะครับผมนะฮะ อยู่กับรายการ เอส Game ทีนะครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังชมเกม Five Nights at Freddy นะฮะเราวันนี้เรามาอยู่กับ วันนี้เราอยู่สองเราอยู่กับท่านแขกตี้นะฮะ
ขี้แตก
ขี้แตกนะฮะชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กเกมทีวีครับ
นะครับผมนะก็มีเด็กทีวีสองคนนะฮะก็ เห็นเขา cast เกมนี้กันเลยมา cast นะฮะ วันนี้อยู่ไม่ได้ครับ วันนี้ต้องมา อีกคนหนึ่งนะฮะคือผมจะป๊อตเนี่ยฮะ เกมผีมันก็ได้คนเดียวนะฮะ ก็คือว่าเราต้องตามหาหมีนะฮะหมีหายนะ
ตามหาหมี
ใช่ครับตามหาหมีนะฮะ
คำนี้ไม่น่าพูดเลยคำคำว่าหมี
คำว่าหมีนะ ก็อาจจะ
ตามหาหมีตามหมา
หมา
ตามหาหมีตาม
หมี ผวนที่มีเรื่องเลยนะ
ตามหาหมีคุณลองผวนสิครับ
ลองผวนทีครับ
ตามหาหมีตามหมีหมา
อุ้ย เอ เอส ใครโทรใครโทรเข้ามา
คนแน่ๆ
ใช่ครับคนนี้แน่ไม่ใช่แย่แน่นอนนะ ก็เวลาเที่ยงคืนนะคืนที่หนึ่งนะฮะผม อุ้ยเชี่ยเชี่ยตกใจตกใจตกใจ โอ้เชิด
ไว้เจอหมาป่า ไว้หมาป่ากัด อุ้ยหมาป่ากระโดดอุ้ยหมาป่านอน
ฮัลโหล ฮัลโหล ก็มีพัดลมโง่ๆตัวหนึ่งนะฮะนั่งเป่าอยู่
กล้าด่าพัดลมเราเหรอ
ไม่ได้ด่าพัดลมคุณครับด่าพัดลมในเกมครับ เกมนี้เขาให้เห็นเขาบอกว่าเฝ้ายามกันฮะ
เฝ้ายามเหรอ
อือหือก็มีเป็ดหน่อย
เฝ้าทำไมยามยามมันต้องเฝ้าอย่างอื่นไม่ใช่มาเฝ้ายาม
ใช่ครับ ใช่ครับยามเฝ้านะฮะต้องยามเฝ้าไม่ได้เฝ้ายามฮะ <laughs> โอ้ยเล่นมุกอะไรเนี่ยก็มีเป็ดโง่ๆนะฮะกับเป็ดโง่ๆแล้วก็หมานะฮะ
เป็ดหมา
แล้วก็มีหมวกมีหมวกขายนะฮะ อันนี้มีอะไรเอ่ยไม่มีนะฮะ อืมก็ sorry out of เหมือนเขาไม่ให้ไปนะฮะ แคม A สอง A นะฮะก็ ใช้ได้อยู่นะ หน้ามันหลอนมากเลยอะ ก็มีกระดาษโง่ๆชิ้นหนึ่ง อืมแคมนี้เหมือนแบบแคมหกใช้ไม่ได้
ครับเอ ครับเอ
ไม่มีอะไรนะฮะ โอเคเป็ดไม่มีแล้ว
มี
เฮ้ยอย่างเงียบสิวะ แล้วก็เปิดประตูเล่นนะฮะ เปิดประตูเล่นสิวะอืมเปิดประตูเล่นจบจบจบอืมอืม เปิดเล่นอย่างเมามัน
อันนี้เรายังไม่ได้ทดลองเล่นเลยนะครับ
ใช่ครับคือเล่นสดสด
เล่นสดเลย
เล่นสดนะฮะก็ไม่รู้จริง
ไม่รู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนอยากลอง
ลึกใช่ครับต้องอยากลองฮะ เรามาดูต่อเอ้าก็ไม่มีอะไรฮะก็มีด็อกเตอร์หมาอยู่ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ไม่มีอะไร โอเค ไม่มีอะไรเช่นเคยเออ ตรงนี้มีเงาไม่มีเงาใครนะฮะ หน้ามึงน่ากลัวมากว่าไม่มีอะไรอ้าวแคมนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ อ้าวโอเค อ้าวชิมหายแล้วตุ๊กตาหมีหายตัวหนึ่งนะ
หายก็หาที่รอแหละ
โอ้โหหมีหายนะฮะถ้าคือแกะหายนะครับเป็นอะไรครับ
มีหายไหม
หมายโอ้โหยับหวนนะ โอ้ย
มีดูหุ้ม
หมีดูหุ้มมุ่มดู เออเกือบกลัวแล้ว โอ้ตุ๊กตาหาย
หมีจะมีหาย
หมีสบายอือหืออย่าพวนนะครับ อ้าว
หม่ำโดนสิ
อุ้ยเชี่ย สัตว์เอ้ย
เป็นไร
หน้าจอดำครับ
ดำก็เปิดแสง
อ้าว
แสงสว่างแม้จะเลือนลาง
อ้าวเอ้ย อ้าวอือหือแม่เพลงเราก็เพราะ
ก็พร้อมจะเข้าไปหา
ฟ้าดูเดี๋ยวหน้าจอ
ไม่ดูเห็นแล้ว
จะ ผมดูทางให้คุณยูฟ้าก่อนนะฮะ
ไม่เอา
โอ้ โอ้ตรงนี้ไม่ได้หรือไม่ ไม่มีนะฮะโอเค
นั่งนี่สิเขาดูด้วย
โอเคครับนะฮะ ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะกับคุณรีวายคุงฮะ
ใครคือรีควาย
เอาเปิดไฟไม่ได้นะฮะ
เมกนั่งนี่ไหม
เอาเปิดไม่ได้วะ
มีครับเล่นไหมครับไหมเดี๋ยวพาไปขุดทอง
เอา ใช่ แบตเหลือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ อาชิบหายเปิดไม่ได้อีก
ตรงไหนครับที่มีทาง
อ้าว ไปกลับมาหายอ้าวมึงมาจากไหนเนี่ยอ้าว กูขนลุกนะเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ขนลุกเดี๋ยวมันก็นอนเอง
ใช่ขนลุกนะฮะเออคนละขนลุก โอ้ยเชี่ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
ตกใจเวอร์ไปไหม ตกใจเวอร์ไปเปล่า เรายังไม่ตกใจขนาดนั้นเลยนะ
เสียงอย่างดังมากเลยครับ
กินไหม เป็ดหายต้องกินเป็ดตาโตโร่
แม่ ทำไมทำกูอย่างนี้ game over ครับคืนแรกมันก็ over ไปแล้วชิบหายแล้ว
Game over
ครับ
มันเวอร์
ใช่มันถึงเวอร์
ใช่
ต้องการสื่อเลยครับผม continue ใหม่ครับ คืนแรก น่ากลัวชิบหายอะ
หนึ่ง เอ็น ที Night
น่ากลัวมาก แม่งโผล่มาเล่นคนนี้เล่นอยู่ฮะความเสียงของตัง
ภาพไม่ตกใจแต่เสียง
เสียงแม่งแบ๊
คือแบบคือเราไม่ได้แบบเปิดเสียงปกติคือเราเปิดเต็มมิดเลยมิดหลอดเลย
เออใช่ แม่งแบ๊
กินขนมปลอบใจหน่อย
แทบจะร้องครับ จำไหมครับมันจะมีเป็ดกับหมาอยู่
ได้มา
นี่ เป็ดอะนี่เป็ดนี่หมาอะ คืนแรกไม่มีอะไรไง เขาบอกว่าคืนแรกไม่มีอะไรแต่ผมเจอแล้ว คืนแรก ขนนั่นลุกเลยอะ ขนขาครับ นั่นแล้วผมสงสัยเนี่ย กล้องตัวนี้มันใช้ไม่ได้
อืมซ่อมสิรออะไร
เอิ่ม ลูกคุณรู้ไหมนี่กล้องอะไร วงจรปิดเนี่ยวงจรเปิด
อ๋อโอเค
โอเคฮะต้องเข้าใจนะ ดุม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 โอเค
แต่เขาบอกว่าเรื่องไฟฟ้าถ้าวงจรเปิดกระแสไฟจะไม่มีนะ
ใช่แล้วก็ปิด อ้าวปิดแบตแบตมึงรถด้วยเหรอเอา
เป็นแบบดิจิตอล
เอาเอาโอ้ น่ากลัวนะเว้ย เล่นไหมเดี๋ยวส่งให้
ไม่เอา
เดี๋ยวไป
เมียว
ไม่เอา แล้วก็ส่องดูใหม่ครับ
หาของก่อนเงียบ
ดูไปฮะ ก็ไม่มีอะไร ก็มันหมวกหรือหนามวะ
หมวก
อืมหมวก
ปาร์ตี้ไง
มาเป็นหายนะฮะ
เฮ้ย
หืมอะไร
เอาไปห้องเมื่อกี้ใหม่ ไปห้องนี้ห้อง
ห้องเจ็ดแคมเจ็ดแคมหกใช้ไม่ได้
ไปทุกแคมเลย
อืมทุกแคมนะแคมดาม ผมเสียวมากเลยเนี่ย
มาแคมเจ็ดก่อน
เอ้าไม่อ๋อถือกีตาร์อยู่แล้วเอาแล้วไป แล้วก็ดูสายหน้าพัดลมแฮ โอ้ยพัดลมเป่านั่นแหละ กูไม่สบายนะเว้ย ดูใหม่ครับเอ้า
ไม่
ไม่ไม่อยู่ด้านข้างหรอวะ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยแม่งไม่เลื่อนวะ ไอ้เชี่ยไม่เลื่อนวะ ไอ้เชี่ยไม่เลื่อนวะ
ส่องกล้องไปสิ
ไอ้เชี่ยไม่เลื่อนวะ
เพื่อหมากลับมา
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งก่อน
เปิดไฟเลย
โอ้ย
เปิดไฟดิมันคืออะไรมิก
เป็นไฟเฉย
เปิดเถอะ
อย่าเปิดไฟมันมีแบตเห็นละแบตอะ
อืม
นะสี่เปอร์เซ็นต์เปิด แฮ แฮ แล้วก็ดูใหม่ครับ เป็ด หมาหายฮะ
หาหมาสินี่ไงหมาเมื่อกี้เห็นปะ
มาอยู่ ไหน
เนี่ยนอนอยู่เห็นปะหมา
มันมีอยู่แล้ว แคม ซี หนึ่ง
ไปดูแคมป์หนึ่งมาดิ
แคมสอง เอ สองนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเช่นเคยนะฮะ ไม่มีอะไรเช่นเคยฮะ โอ้ย ไม่มีอะไรนะฮะ โอ้ยไม่มีอะไร เราคิดไปเองครับ
หมาหายนี่คือคิดไปเอง
เฮ้ยหมาหายเอ้าทำไมกล้องนี้ใช้ไม่ได้เฉยครับ ทำไมกล้องใช้ไม่ได้ โอ้กล้องใช้ไม่ได้ ทำไมถึงกล้องใช้ได้ อือหือนี่ก็อะไรอะ What this
เฮ้ย
เฮ้ย อืม อ้าวกล้องใช้ไม่ได้
อยู่ในกล้องดับ
กล้องดับนะฮะ ผมเสียว กล้องดับใช้แทบไม่ได้นะฮะ โอ้ยเชี่ยตกใจ
เหลือสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ้าวเป็นหายชิบหายแล้วกู เป็นหายครับ โอ้ย
มันคืออะไรตรงเนี้ย
มันเป็นประตูไง
ปิดสิเปิดทำไมกลัว
เอ้ยมันเปลืองแบตครับ ผมเสียวเหลือเกินเนี่ย คุณ เอ้ยใกล้หกโมงแล้ว ใกล้หกโมงแล้วหกโมงเช้าคือผ่านคนที่สองนะฮะ คือวันนี้จะมาการสอบเป็นยามที่ดีนะฮะ ยาม
กูหนีตั้งแต่มา
ไอเชี่ยเสียงไอเชี่ยเสียงอะไรวะเฮ้ย ไอเชี่ยเสียงอะไรวะเฮ้ย เสียงอะไรวะ
ต้องกูเป็นยามนะกูหนีตั้งแต่หมาหาย
ไอเชี่ยปิดประตูดิสวัสสัตว์เอ้ย ปิดประตูปิดประตู ปิดประตู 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 ปิดประตูเกมนี้ผมเล่นไม่เป็นนะฮะ
มันให้เอียงหน้าจอเปล่า
เอียงหน้าจอ หกโมงแล้วนะฮะ เย่หกโมงแล้วครับ
ผ่านคืนแรกไปได้ด้วยดี
ผ่านแล้วครับผมนะฮะ มีเสียงด้วยอ่ะ เฮ้ เอาเป็นว่านะครับผมนะเราผ่านคืนแรกไปได้นะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมกดถูกใจไม่กด subscribe นะครับผมนะฮะ
เรามาต่อกันคืนที่สองดีกว่า
ก็ คนที่ต่อคนที่สองก็ part หน้านะครับผมนะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนครับผมวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
อาวอนาวีตื่นตื่นตื่น
ปึ้งตึงหนึ่งดึง